สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนภาษาเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราให้เป็นภาษาไทยนะครับ คือบางโปรแกรม มันจะเป็น ที่เป็นเมนูภาษาไทยอะไรพวกนี้มันจะ อ่านไม่ได้นะครับ ตัวอย่างก็เช่น นี้นะครับ WinRAR นะครับที่เป็นภาษาไทยนะครับ นี่ครับเมนูก็จะเพี้ยนๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไอตัวโปรแกรมนี้อีกอันหนึ่งนะครับโปรแกรมเจ้ามือหวยเนี่ยนะครับ ก็ลองเข้าไปเนี่ยครับเป็นภาษาต่างดาวหมดเลย แต่อันนี้ เป็นภาษาไทยอยู่คือมันไม่ แปลกๆนะครับนี่ครับ ก็เนื่องมาจากเครื่องเรามันไม่ได้เป็นภาษาไทยนะครับ คือหมายถึง ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับ บางอันก็เปลี่ยนไทยอยู่บางอันก็เป็น อะไรมันไม่รู้นะครับ คลิปนี้ แต่ไอ้อย่าง Microsoft Word เนี่ยนะครับ มันก็ยังปกติดีนะครับเนี่ยเมนูภาษาไทยนะครับ ก็ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับไอ้ภาษาที่มันเพี้ยนๆพวกนี้ครับ เราก็สามารถ ตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่าเครื่องให้เป็นภาษาไทย ก็เข้าไปเลยนะครับ เข้าคลิกตรง Start นี่นะครับ เลือก Control Panel นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Language and Region นี่นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งที แล้วก็คลิกเข้าไปตรง Region and Language นี่นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งที นี่ ตรงนี้ก็เป็นไทยหมดนะครับ ตรง format เนี่ยก็เป็นไทยรูปแบบไทย location ตรงนี้ก็ไทยนะครับ คีย์บอร์ดก็เปลี่ยนแล้ว แต่ตรงนี้นะครับ ตรงภาษาเครื่องมันจะมาอยู่ตรงแถบ administrative นี่นะครับ มาคลิก change ตรงนี้นะครับนี่ครับ current language for non Unicode program อะไร language ก็คือเป็นภาษาเครื่องนะครับ ก็คลิกไปตรงนี้นะครับ change system local ตอนนี้มันเป็น English อยู่นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นไทยนะครับ เราก็คลิก เข้ามาหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลื่อนมาหาไทยนะครับ ไทยอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตามตัวภาษานะ S T U V อะไรไปเรื่อยๆนะครับ เลือกเป็น Thailand นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ กดโอเค แล้วมันก็จะให้เรา restart เครื่องหนึ่งทีนะครับ เราก็ restart ไปนะครับผม ก็คลิก restart นะครับ เอาละครับ พอ restart เสร็จเครื่องเรามันก็พร้อมที่จะทำงานเป็นภาษาไทยนะครับ ก็เข้าไปคลิกไปดูโปรแกรมเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ไปดูตรง WinRAR อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นภาษาไทยหรือเปล่า ปุ๊บนะครับ ก็เป็นภาษาไทยให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการตั้งค่าเครื่องให้เป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูในข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นภาษาไทยถูกต้องนะครับ ก็เนี่ยครับก็แสดงค่าได้ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมเจ้ามือหวยรายย่อยนะครับ <laughs> พอดีมีตัวอย่าง กันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครเจอปัญหานี้อยู่ก็ลองเปลี่ยนตรงนี้ดูนะครับ ถ้าใครเป็นภาษาอะไรอย่างอื่นก็ เปลี่ยนได้นะครับ ลองเข้าไปดูทีนึงนะครับ Start Control Panel Clock Language and Region นะครับ แล้วก็ Region and Language นะครับ แล้วก็มาที่แท็บสุดท้ายนะครับ Administrative ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ Change System Local เนี่ยก็จะมีหลายภาษานะครับ อย่างเราอยู่ไทยเราก็ตั้งเป็นไทยนะครับ มันจะได้แสดงภาษาไทยได้ถูกต้อง ไปอยู่อังกฤษอเมริกาออสเตรเลีย เยอรมัน เกาหลีฮ่องกงอะไรก็เปลี่ยนไปนะครับ ภาษาของเครื่องเรามันจะได้แบบ ทำงานไม่ผิดเพี้ยน นะครับผม ก็ นี่ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม